วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่เราได้ออกมาดะนากัน หญ้า เราก็ได้ลูกน้องมาช่วยขับ เราไม่ค่อยคล่องโอ้โห เข้าดีจังเลยครับ เสียงแน่นมากฟอร์ด 6,600นะครับตอนนี้ 6,600 T5 T4 อัดได้ยาวๆเลยอ่ะอัดได้เต็มที่เลยเข้าดีจัง ฝุ่นขึ้นเลยดินกำลังแห้งดี ใส่เงี้ย เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนมันภาพมันส่ายนะสั่น เราก็ว่ามือเรานิ่งนะ